สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พีนนน่น้องมาเด้อกินข้าวซวยนํากันอบไก่เด้อพ่อแม่พี่น้องอบขาไก่น่ากินบ่๊ะเจียวมะเขือโอ้ข้าวนี่ก็เต็มแท้เลยยิ้มได้ยิ้มพรวเด้แจียวมะเขือพ่อแม่พีน่น้องมะเขือนี่มันพอม,มีบอนปี๊งคอยก็เลยอบซนํากันอบซนําอัน ใส้น้ำไก่นี่นะเพราะว่าอันเอาต้มมันมันที่เป็นน้ำค่อยก็เลยอันเอาไปอบใส่กับไก่บมักเผ็ดแด่กระเทียมแดดอบใส่น้ำไก่เป็นคือปิ้งคือย่างเลยแซ่บแซ่บพ่อแมพี่น้องมาเด้อกินข้าวช่วยกัน ข้าน้อยนี่แหละี้วเรื่องงานเป็นงานแต่งสมูอันงานแต่งมูให,ให้ฟังว้ยว่นน้ถ่ายมาเนาะเพราะว่ายังขาเจ้าอันขอถ่ายขาเจ้าขาเจ้า,า,า,าเลย,อย,เลยบอกว่าถ่ายรอบๆอันไดแต่ว่า น่าจะเศร้าจะเบาอะนะขาเจ้าบวชให้ไทยเพราะว่าขาเจ้าอันมักไปส่วนตัวกันเลยบวชไทยเพ,พราะเป็นพี่น้องเชิญน้นเชิญบูไรแต่เชิญแขกนะร้อยคนพอดีร้อยคนพอดีแล้วก็เอาแต่ครอบครัวที่แบบว่าสนิทแล้วกับหมู่ หมูที่ว่าสนิทกันแท้ๆนะเขากรเจ้บ่ได้เซอแบบอ่นคือบ้านเฮาเดะบ้านเฮาหมดหมู่บ้านเหมือนหมู่บ้านแบบว่าญาติทั้งหมู่เดะทั้ทงน้องเขยทั้งอ้ายเคยจากไกต่อไผ่เต็มอยู่พี่เราจะแ,แค่สนิทคนสนิท ก็เคยได้ไปจากเครื่องงานแต่งหา้าก็เคยได้ไปเท่อเดียวแต่ว่ากับมว้มวนม้วนมีดีดจงดีเจร้อมไหนบ่อยตัดของตัดเค้กก็เคยเห็นป่า,านาด้ยี่ห้อนงานจะของบูเอกสาราากันยากเนี่ย กินมือแล้ววันนี้กินมือแซ่บก่อนเดติมาสกินข้าวกับพวกสองคน,นวันนียวันเสาร์แต่ว่าลูกเสาร์ไปซ้อมเตะบอลเตะฟุตบอลนะลูกชายก็ยุ่งกันเนี่ย ย่าไปให้เอาไปไปงานแต่งตั้งแต่บังเสาร์กูแล้วน่วรารำวนนี้แต่ว่าไปฝากไว้แต่วันศุกร์สบายอยู่กับ่าก,กับมีเข้ากินไม่เข้ากินว่าจาััน่าให้อาหารเชบะนะแล้วอีกอย่างมันกระหากว่าหมาแดงใช่ไหะ ห้าขมาแต่บ้านสวนขึ้นฮอนลน์หลานคนแล้วจไปฝากไว้นอนวันหน้าคืนนึงสองคืนแล้วแดดเมื่อวานนี้กลับมาต้นหนึ่งจีสองหมดแล้ว one more อยู่แค่นี้ กินกับมือในเสียไปมว้มวนม้วนใส่รองเท้าส่วนสูงเกือบจนตรงเกือบกับพอเกือบตีนจะ,ะว่าบวมหมดไปน้ำหมูหมูจอดรถไปกับไก่ไก่ใส่รองเท้าส่วนสูงมันยางมาสัน่นทำคลิปนาทียางไปห้ารถ จัดอยู่โรงแรมไปเพิ่งไว้บัตงานเจ้าของมันจะได้ทำตัวถือขยตัวนี้ดำไปเลย กันล่ะเจ็บอ่ะค่ะหน่วยเข้าบวชกบเจ้าเข้าบวชกะเฮ็ดพิธีคลายๆบ้านเฮาเนาะอ่านประวัติทั้งพ่อทั้งเมียแล้วกะ ประวัติเมียนมอเตอร์ไซค์จบมออเตร์ไซค์เรอบประวัติพวเมียยุ่งกันจากปีแล้วก็ถามอี่ได้ถามว่าเ <c oughs> จ้าจะอยู่กับคอยบรอยแต่งงานกับคอยเ้าจะเซโนเซียดบอกโอ้ยบอกแต่ข่าวว่าเซโนเซียดนี่ทางนี้ไฮละสะอื้นของเขาชึ้ง <c oughs> แค่เสด w h เว t นด m say you want to marry with me I cry ปัวกับน้ำตาสึมเมื่อวานเนี่ยซึ่งน้ำเขาปัวกับวาดฝันว่ามือเนึ่มันอาจจะมีมือของเขาเพราะว่าของเราเอกสารค่อนข้างจะยาก แทบเลยพอไ,ปไปนะีเนาะถ้าเป็นข้าวเหนียวแห้งใบไงใบแห้งจะเส็งเส็งมาเขือเนาะกินข้าวแล้วแล้วก็มีดีเจมีดีเจแล้วก็ไปอีกพับนึงพับนึงกับข้างนอกก็เป็นโซนคนข้องคนคนขาดจอนเนาะ อีกส่วนทางไหนก็เจ้าก็แบ่งไว้เฮือสำหรับงานแต่ง้จาจะมีรถรับรับส่งเนี่ย้าจะเขียนว่าข้างหน้านะรถงานแต่งนั่งรถเมย์ไปแต่ว่าบิเสียเงินดอกรถเมย์กับเจ้าอะ จะสาวงามขนาดเมื่อวานเนี่ยเหมาะสูงกันขนาดปวกอะไ้เฮ็ดเป็น,นเหมนเฮ็ดเวียกเงินเดือนสูงเมียก็เฮ็ดเวียกเงินเดือนสูงส่วนทางนี้โอ้ เนี่ยวันน้เรียกวันนี้ถ้าอบนี่กินแน่นั่งถ้าบาอบนี่บบกินแต่เสียบอกกินไกล้มากกินบอนมาแข็งข ม่ปไปเพย์จีฮอลเลยจด้ไปประมาณสามรอยกว่านี่น่ะใส่สองวริ้ใส่สองเลย,ย <c oughs> ทางนี้อัอะเจ้าวันน้ใส่สองคือบ้านเฮาเนี่ย จะโอนเข้าบัญชีได้ค่าแล้วเสีย มีสิบโต๊นั่งแหบว่นมีหลายสิบโตจะเชิดทำามนฟูฟโฟู้ไปก็เข้ามีหกจานกับข้าวหวาน จำไดก็อิ่มแล้วเพ <c oughs> ราะว่ายัางกินอาหารฝรั่งไปจานนึงแล้วจานแรก,กเป็นอาหารฝรั่งคนระจานสองต้องเป็นอาหารเรา e Quer Que <coughs> Que pra ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องอิ่มแล้วได้เมาหมวยสุก่อนฟังเนาะว่าจะจัดแบบใดเฮ็ดแบบใดแต่ว่ากับบอหอบานของดอกบ้านหอนมันต้องเพลงมวน,นอันนี้เพลงสเปนกมวนอยู่ดอกแต่ว่าดนโดมีเพลงอังกฤษมาหน่อยนึงต้องขอดตามดีเจอย่าค่เปิดให้บพรางือกขอบเปิดให้จับไปแล้วเดยพ่อแม่พี่น้องฝากกินไปซ้ำนี่แล้วเนาะมนุนินะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้ดเอผู้ใดมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อให้คอยนี่แหละเพื่อว่าพี่ได้มีกำลังใจใคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะบ๊ายๆเด้อพ,พ่โโอแม่พี่น้องสบายดี